ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ผีบวกเพิ่มจุดโทษที่ ยี่สิบเจ็ด นับตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้ว โดยกันที่ทางแมนยูของเรานะผมจากการบวกประตูเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะฮะ จากจุดโทษกลายเป็นการได้ลูกตั้งเตะระยะ สิบเอ็ด หลา ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โดยกันที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะผมบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไป สองต่อหนึ่ง ในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยประตูแรกมาจากจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ยิงครั้งแรกถูกเซฟ แต่ได้ยิงใหม่และก็ไม่พลาดนะฮะ โดยจากการบันทึกสถิติเรื่องจุดโทษเนี่ยประตูแรกที่สนามปาร์คเดอะแพรงเนี่ยกลายเป็นการได้จุดโทษครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของแมนยูของเรารวมทุกรายการนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่นี้เป็นต้นมาโดยจำนวน ยี่สิบเอ็ด จุดโทษนี้กลายเป็นประตู ยี่สิบสอง ลูกนะฮะมากที่สุดในบรรดาทุกทีมของ ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปในช่วงเวลาเดียวกัน โดยขณะเดียวกันบรูโน่ก็ยิงจุดโทษเข้าทั้งหมด สิบเอ็ด จากทั้งหมด สิบสอง ครั้งให้กับแมนยูนะฮะรวมทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ประเดิมสนามให้กับผีแดงในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ซึ่งก็เป็นตัวเลขนะผมที่เหนือกว่านักเตะทุกคนในบรรดา ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปในช่วงเวลาเดียวกันอีกต่างหาก ทั้งนี้สำหรับ ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปนั้นประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน กัลโช่เซเรียอาอิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมัน และก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ เป็นว่างานนี้นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสของเรานะฮะ ก็ถือว่าช่วยทีมแมนยูของเรานั้นได้มากมายเลยกับลูกจุดโทษแบบนี้ แต่ก็มีพลาดบ้างนะฮะ แม้ว่าเขาจะเป็นมือฉมังแล้วก็ตาม เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เด เคอา เซฟแบบสุดๆ เตเวเรสบอกผมไม่ได้โม้ ตัดเกรดแข้งแมนยูบุกสยบเปแอสเช โดยงานนี้ที่ผมนักเตะของแมนยูของเรานะฮะ ต่างงัดฟอร์มเก่งกันมาเป็นเหตุผลให้พวกเขาเนี่ย บุกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง ประเดิม สาม แต้มอย่างสวยงามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเกมนี้ต้องชมแท็กติกของ โอเล่กุนนาร์โซชาที่จัดระเบียบเกมรับกันหนาแน่น และนักเตะก็ตอบสนองแผนของโค้ชเป็นอย่างดี แต่ใครเป็น Man of the Match ของเกมนี้เราไปหาคำตอบกันดีก่อนครับ เริ่มจากนะผมดาบิด เดเคอาโดยกันที่ท็อปฟอร์มสุดเซฟลูกยิงของทางอังเคลดิมาเรีย และก็ลูกชาร์จจ่อของคูซาวาในครึ่งแรก ขณะที่ครึ่งหลังนั้นประตูที่เสียไปก็โทษเขาไม่ได้เช่นกัน แต่มีซูเปอร์เซฟลูกยิงของเอ็มบัปเป้และก็เนย์ม่าร์เข้ามาให้ชื่นใจ ได้ไป เก้า คะแนน ต่อมาก็จะเป็นอารอนบิสกาเจอปัญหาในการรับมือกับเอ็มบัปเป้อยู่บ้างนะฮะ แต่เป็นเกมที่เขาเนี่ยเข้า slide tackle สวยงามหลายครั้ง ซึ่งแท็กเกิลทั้งหมด หก ครั้งมากที่สุดในทีม ยังมีบล็อกลูกยิงสำคัญของเอ็มบัปเป้ในครึ่งหลังอีกด้วย ได้ไป เจ็ด คะแนน อักเซล โจเซเบ้กลับมาลงสนามในรอบ สิบ เดือน แต่ฟอร์มยอดเยี่ยมไร้ที่ติ เกมรับหนาแน่น เคลียร์บอลถึง เจ็ด ครั้ง มีจังหวะวิ่งเบียดเอาชนะเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวได้ถึง สอง ครั้งกันเลยทีเดียว ได้ไป แปด คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟไม่ได้โดดเด่นเหมือนตัวเซเบ้นะฮะ แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในเกมรับ ยืนตำแหน่งดี ทำให้เคลียร์บอลได้ดี การเปลี่ยนระบบมาใช้กองหลัง สาม คน ทำให้เขาเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ได้ไป เจ็ด คะแนน ลุคชอ ขยับขึ้นมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะ อาจจะมีการจ่ายบอลพลาดไปบ้าง และก็หลุดตำแหน่งเป็นบางครั้ง แต่ก็ถือว่าฟอร์มน่าประทับใจแบบเงียบๆ ลูกจ่ายของเขาเนี่ยทำให้มักซิยันเรียกจุดโทษได้สำเร็จ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน อเล็กเตลเรส คนนี้ประเดิมสนามนัดแรกด้วยฟอร์มดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ลงมาช่วยเกมรับอยู่บ่อยครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นก็คือการเล่นเกมรุก โดยเฉพาะลูกครอสที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับเปเช ลูกเปิดเตะมุมของเขาได้ลุ้นยังกับเบคแฮมกันเลยนะฮะ จ่าย key pass ไปถึง สาม ครั้ง มากที่สุดในครึ่งแรกกันเลยก็ว่าได้ ได้ไป เจ็ด คะแนน เฟร็ด แค่สติแท็กเกิล ห้า ครั้ง ตัดบอลอีก สาม ครั้ง และก็เคลียร์บอลอีก หนึ่ง ครั้ง ก็ทำให้รู้แล้วว่าเขาเนี่ยมีส่วนสำคัญกับเกมแดนกลางมากขนาดไหน พยายามแย่งบอลนะผม แล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกตลอดทั้งเกม ซึ่งการเล่นง่ายของเขาเนี่ยทำให้กองกลางประสานงานกันแบบดีเยี่ยม ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน สกอตต์ แม็กโทมิเน่ คนนี้ช่วงแรกๆนะผมมีปัญหาในการรับมือกับสกิลของเนย์ม่าร์แต่พอจับจังหวะการเล่นของเกมได้นั้น เขาก็สามารถรับมือกับทางเนย์ม่าร์คนนี้ได้แบบไม่มีที่ติ เคลียร์บอลได้ถึง สี่ ครั้ง แล้วก็แท็กเกิลอีก สาม ครั้ง ก็ได้ไป เจ็ด คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมของเรา ยิงจุดโทษรอบแรกนั้นติดเซฟ แต่ก็โชคดีที่ได้ยิงจุดโทษใหม่เป็นรอบที่สอง ลูกยิงไกลจากแถวสองมีได้ลุ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ก็มีหลายรอบที่หลุดเป้าไปไกล การจ่ายบอลของเขายังพึ่งได้เสมอ สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมถึง สอง ครั้ง สอง คราว ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน มาคัส แรชฟอร์ด การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยสร้างอันตรายมากมายให้กับแนวรับคู่แข่งนะ แต่ปัญหายังคงเป็นเรื่องของการจบสกอร์ และการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย เพราะหลุดเดี่ยวไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ปล่อยโอกาสหลุดลอยไป มีโอกาสยิงอยู่ถึง สี่ ครั้ง มาสลิดผลในครั้งสุดท้ายนั่นเอง ก็ได้ไป เจ็ด คะแนน และคนสุดท้ายอองโทนี่บุษยาน คนนี้ก็เป็นคนเรียกจุดโทษนะผมแต่ต้นเกม แต่สุดท้ายก็มาดันทำเข้าประตูตนเอง ฟอร์มโดยรวมนั้นยังไม่ค่อยดีมากมายนัก พยายามเลี้ยงจี้เจาะแผงหลังคู่แข่ง แต่ก็ทำไม่ได้สักที ได้ไป ห้า คะแนน ส่วนผู้เล่นตัวสำรองนะผมที่ลงสนามในค่ำคืนวันเมื่อวานนี้นะฮะ ก็จะมีปอลป๊อกบา ลงมาแทนอเล็กเตเรส ลงมาเก็บบอลแถวสองได้ดีก่อนจะแอสซิสต์เป็นประตูชัย ได้ไป เจ็ด คะแนน ดอนนี่ฟานเดเบก คนนี้ลงมาเล่นแทนบรูโน่เฟอร์นันเดส ลงมาก็ช่วงท้ายเกมแล้วก็ไม่มีคะแนน แล้วก็แดเนียลเจมส์นะฮะ คนนี้ก็เช่นกัน ลงมาแทนอองโทนี่บุษยาน ลงมาช่วงท้ายเกมแล้ว และก็ไม่มีคะแนนนะครับ นี่นะผมก็เป็นการตัดเกรดแข้งผีนะฮะ ที่สามารถบุกไปเอาชนะยังถิ่นพรักเดอะแพงของทีมเสาโทรเลขของเปเชนั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าแมนยูของเรานั้นทำให้แฟนบอลฮุกเหิม แล้วก็กลับมาเชียร์ฟุตบอลกันอีกครั้งนะครับผม แมนยูสู้ตายจ้า เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สื่อเผยไบยี่เจ็บส่อร้างสนามร่วมเดือนอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมโกเว็บกีฬาชื่อดังได้เผยมาว่าเอริกไบยี่กองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องช่วยลงช่วยทีมในช่วงสำคัญของทีมณเวลานี้ โดยกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้จะเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะฮะในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับทางเบลเยียมไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามที่ เจ็ดสิบ ของเกมซึ่งตอนแรกนั้นเจ้าตัวนั้นออกมาเผยมาว่าเป็นแค่อาการล้าเท่านั้นไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนัก แต่อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดนะผมได้เผยมาว่าไบยี่เนี่ยอาจจะต้องหายหน้าไปจากสนามร่วมเดือนแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับทางนิวคาสเซิลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดที่ทีมบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นไม่เดินทางไปกับทีมด้วยกันนั่นเองหากเจ้าตัวมีการบาดเจ็บและต้องพักจริงตามที่เป็นข่าวเท่ากับว่าไบยี่คนนี้จะชวดพบกับทางเชลซีไลป์ซิกอาร์เซนอลอิสตันบูลบาซักเซเฮียรวมไปถึงเอเวอร์ตันอีกด้วยและจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหลังโปรแกรมทีมชาติในช่วงกลางเดือนหน้ากันเลยทีเดียวเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางไบยี่คนนี้จะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้เร็วขนาดไหนต้องรอลุ้นกันนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ วานบิสก้าซวยแล้วโดนแฉนอกใจแฟนเฉยเลย โดยงานนี้นะผมไอ้แมงมุมวานบิสก้านะฮะโดนกล่าวหาว่านอกใจแฟนสาวด้วยการไปกุ๊กกิ๊กกับสาวอื่นสองคนโดยคนหนึ่งถึงขั้นตั้งท้องส่วนอีกรายหนึ่งก็เป็นคนที่เคยคบกับทางเจสซี่ลินการ์ดมาแล้วนะฮะทำเอาแฟนสาวของวานบิสก้าก็ขอเลิกกับเขาทันทีตามการเปิดเผยของสื่อจอมแฉสื่อของอังกฤษไปขุดคุยมาจากไหนวะเนี่ย โดยกันนี้ทางอารอนบิสก้าแบ็คขวาของทางแมนยูนะฮะสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนอกใจเรน่าเบนรี่แฟนสาวของเขาได้ผมด้วยการไปปั๊มปั๊มนะฮะกับหญิงอื่นถึงสองคนแถมทำให้หนึ่งในนั้นตั้งท้องด้วยตามการรายงานของสื่อจอมแฉสื่อของเมืองโพดี โดยสลับต้นตอที่ออกมาแฉเรื่องนี้ได้แก่มาริเซียออติสนางแบบรายหนึ่งโดยเธอได้โชว์ภาพที่เธอถ่ายร่วมกับทางวานบิสก้าซึ่งเป็นภาพที่พวกเขากอดกันอย่างหวานชื่นพร้อมหอมพร้อมจูบกับระบุวันที่เอาไว้ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่เองทั้งนี้ในรูปหนึ่งนั้นออติสได้เผยมาว่าวานบิสก้าคนนี้ทำหญิงคนอื่นตั้งท้องและก็ไม่อยากให้หญิงคนนั้นคลอดลูกออกมาซึ่งเขาก็ได้บอกว่าที่จริงเขาเนี่ยกำลังจะมีลูกแล้วนะแต่เขาไม่อยากจะได้เด็กคนนั้นซึ่งออติสก็ไม่ได้บอกว่าหญิงดังกล่าวนั้นชื่อว่าอะไรแต่เป็นชื่อที่เชื่อกันว่าหญิงคนนั้นมีชื่อว่าอาฟริล นอกจากนี้ออติสยังแฉภาพที่อ้างมาว่าเป็นบทสนทนาระหว่างเธอกับทางวานบิสก้าซึ่งก็มีช่วงหนึ่งในนั้นที่เธอตำหนิว่าเธอนั้นเบื่อเหลือเกินที่เธอโดนหิ้วมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อแก้เหงาแต่กลับจะเฉดหัวเธอทิ้งอย่างไม่ใยดีก่อนที่อดีตแข้งคริสตัลพาเลซนั้นจะตอบกลับไปแบบไม่แคร์มาว่ามันไม่ได้ผิดอะไรเลยสิ่งเดียวที่ฉันติดค้างเธอก็คือการส่งเธอกลับไปยังกรุงลอนดอนอย่างปลอดภัย ทันทีที่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาแล้วนั้นนะผมเบนรี่คนนี้ซึ่งคบกับทางวันบิสก้ามานานราวสามปีก็ตัดสินใจเลิกลากับเขาทันทีโดยเธอประชดว่าขอให้เขาเนี่ยสนุกกับความสนุกอันใหม่แถมยังกล่าวหาอีกว่าทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นมนุษย์เลย โดยสำหรับเออร์ติสคนนี้นะผมเคยคบหาดูใจกับมหาเทพนะฮะเจสซี่ลินการ์ดโดยที่เดอะซันนั้นเปิดเผยเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มาว่าวานบิสก้าจะช่วยให้แมนยูนั้นบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสองต่อหนึ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาและตอนนี้แข้งวัยสองปีรายนี้ก็ยังไม่ได้ให้ความเห็นกับข่าวในครั้งนี้แต่อย่างใดครับโอ้โหนะผมเป็นนั้นว่างานนี้ไอ้แมงมุมขยุ่มหลังคาเรานะฮะดันไปเล่นพิเรนนะผมไปปั๊มปั๊มสาวถึงสองคนแบบนี้และยังไปปั๊มปั๊มสาวของทางเจสซี่ลินการ์ดอีกด้วยนะฮะถือว่างานนี้มันดูเง่งๆยังไงไม่รู้นะครับผมต้องรอดูกันต่อไปว่าทางวานบิสก้านี้จะออกมาแก้ข่าวนี้ยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ